ถ้าถ้าถ้าเรื่องของคุณแม่ของของไบรท์นะครับผมผมขออนุญาตอยากให้อยากให้ฟังจากไบรท์เอง
อือฮึ
นะครับ ถ้าสะดวกเย็นนี้เรียนเชิญไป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 ที่ที่วัดนะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวครับผมอยากให้ไบรท์เป็นคนเป็นคนเล่าเองดีกว่าอยากให้ครับครับผม
อือฮึอืม
อย่างในมุมของพี่โตเองอะค่ะคุณแม่เขา
อืม
ครับ
ก็มีการฝาก
อืมเห็นเออ
อ๋อ ครอบครัวเราทั้งสองรู้จัก กันอยู่แล้วครับสนิทกันอยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่ของผมสนิทกับไบรท์คุณพ่อคุณแม่ของไบรท์ก็สนิทกับผมฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการสูญเสียของทั้งสองครอบครัวครับ
อืม
แล้ว ผมอยากให้ผมอยากให้ฟังความรู้สึกแล้วก็ฟังเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจากไบรท์เป็นคนแรกเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไบรท์สนิทกับคุณแม่มากครับผม
อืม
ผมก็อย่างที่บอกว่าเย็นนี้ถ้าว่างเรียนเชิญไปที่ไปที่วัดนะครับเนี่ยเพราะว่าไบรท์คงมีอะไรอยากจะบอกทุกๆคนครับผมถ้าให้ผมพูดตอนนี้ผมก็อยากจะบอกว่าผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณขอบคุณ แฟนข่าวแฟนเพลงทุกคนเลยนะครับที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้เราอย่างล้นหลามเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆหลายเดือนนะครับมันเป็นมันเป็นหลายๆเดือนที่หนักสำหรับสำหรับเราทั้งคู่สำหรับไบรท์เองด้วยโดยเฉพาะนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเป็น วันนี้เป็นเป็นวันพอเหตุการณ์เพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อวานเนี่ยวันนี้ ไบรท์ก็ต้อง ต้องใช้เวลาครับผมมันก็เป็นช่วงเวลาที่หนักแต่ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ส่งมาครับผมว่าเขาเขาไบรท์เขาเองเขารู้ เขารู้สึกได้ครับผมแล้วก็เราทั้งสองครอบครัวเลยขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับมันมันได้กำลังใจอยาก จากทุกคนมาเนี่ยมันทำให้ มีแรงที่จะ เดินต่อไปครับ
พี่โตค่ะเหมือนมีพี่โตว่ามีคำสอนของคุณแม่ที่แบบจำได้ขึ้นใจเลย
คุณแม่คุณแม่ของไบรท์
ค่ะ
เป็นคุณครูครับ คุณแม่ของไบรท์เป็นคุณครูมาหลายปีมายาวนานมากฉะนั้นเนี่ยวิธีของพูดของคุณแม่ก็จะเป็นคุณครูมากทุกครั้งที่เจอคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะพูดเป็นคุณครูแม่จะสอนอยู่เสมอสอนหลายๆเรื่อง อย่างที่ผมจำได้ก็คือสิ่งที่ผมจำได้ตลอดก็คือคุณแม่จะอย่างที่ผมโพสต์ไปเมื่อวาน
ค่ะ
คุณแม่จะบอกว่าแบบเป็นคนดีนะแล้วความดีมันจะคุ้มครองเราคุณแม่จะพูดอย่างนี้ตลอดครับผมทุกครั้งที่เจอจะเต็มไปด้วยคำคำสอนผมว่าวันนี้ในในวันนี้เนี่ย คำสอนคุณแม่ก็จะอยู่ในใจของเราแล้วผมคิดว่าคำสอนคุณแม่ก็จะอยู่ในในตัวของพวกเราที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปเราจะไปสอนลูกๆหลานๆเราต่อไปครับผม
จริงๆประโยคนั้นมันช่วยเกลาใจเราเรายังไงบ้างอะ
อ๋อ คือ ผมผมว่า ทุกๆคำอวยพรทุกๆคำ คำสอนของของคุณแม่นะครับ
อืม
ของผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ ผมว่า คำสอนเหล่านั้นเนี่ยมันจะ มันจะอยู่ในใจเราตลอดนะครับแล้วผมคิดว่าบางทีการที่เราคิดถึงใครสักคนบางทีการที่ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตัวเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเราแล้วเนี่ยคำสอน ของเขาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ ที่อยู่ในใจเราเวลาเราจะทำอะไรเวลาเราเกิดอะไรในชีวิต การที่เราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าเรานึกขึ้นมาถามว่าเออถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณแม่อยู่
อืม
คุณแม่จะพูดกับเราว่าไง
ค่ะ
ผมว่าเนี่ยคือคุณแม่อยู่กับเรานะครับ
อืม
ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็นั่นคือสิ่งที่คุณแม่เขาฝากไว้ให้ครับ
อื
หลายๆคนชม
มอืม
ครับ
ไบรท์ค่ะว่าดูแลคุณแม่จนจนวินาทีสุดท้าย
โอ้
อืมเข้มแข็งมาก
ถ้าเรื่องดูแลคุณแม่เนี่ยครับผมในฐานะคนที่อยู่ข้างไบรท์ตลอดที่เห็นไบรท์อยู่ตลอดเนี่ย
ค่ะ
ผมจะบอกว่า ผมภูมิใจในตัวไบรท์มาก
อืม
มากๆผมพูดกับเขาเสมอว่าผมภูมิใจในตัวเขาเพราะว่าเขาดูแลคุณแม่ได้อย่างเต็มที่เขาเขาไปสุด
อืม อืม
และไม่เสียงานด้วยเขาทำงานตลอด
อืม
สังเกตว่าไบรท์เพิ่งจะมาหยุดงานพักหลังๆนี่เอง ครับผมก่อนหน้านี้เขาไป โรงพยาบาลทุกวัน ไปตั้งแต่เช้า หลังเลิกคือนอนทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมตื่นตีสองไปทำงาน
อืม
ไปทำงานอ่านข่าวปุ๊บ เลิกงาน แปดโมงเก้าโมงรีบไปที่โรงพยาบาลยังข้าวก็ไม่กินไปโรงพยาบาลอยู่กับแม่ตลอดเวลา
อืม
อยู่กับแม่ถึงสามโมงสี่โมงห้าโมงกลับบ้านรถติดกว่าจะกลับบ้านล้างหน้ารีบนอนละทุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
ผมถามเขาตลอดว่าแบบไบรท์ไบรท์ต้องดูแลตัวเองนะเพราะว่าเดี๋ยวไบรท์ไบรท์จะร่างกายจะไม่ไหวเอาแต่ไบรท์บอกว่าเขายินดีทำไปสุดว่าเขา
อืม อืม
รักมากฉะนั้นเนี่ยคนที่รักมากคนที่ผูกพันมาก พอมันต้องจากลากันมันก็จะ ก็จะเจ็บปวดมากก็ต้องใช้เวลา
อืม
มากครับผมก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับผมขอ ขอพูดเหมือนเดิมว่าขอบคุณ
อืม
ทุกคนเลยแฟนข่าวทุกคนมันกำลังใจล้นหลามมากที่ส่งเข้ามาให้กับไบรท์และครอบครัวของเรานะครับขอบคุณขอบคุณแทนนะครับ
พี่โต๋ได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมตอนที่คุณแม่จากไป
อยู่ครับ
อืม
ก็
เคียงข้างตลอด
ครับผมอยู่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 เคียงข้าง
อืม
ตลอดครับก็ก็ เรื่องนี้เราให้ไบรท์เป็นคนพูดดีกว่านะครับก็เหมือนเดิมครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าเย็นนี้
อืม
สะดวกก็ ฟังให้อยากอยากให้อยากให้อยากให้ไบรท์เป็นคนเล่าเองนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับผม
ค่ะ
ตอนบอกไม่ได้ถ่ายสักที
ครับ สองหนึ่งสอง
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ